นึกว่าใคร แท่งศักดิ์สิทธิ์เสียอาการหลังสาวในสเป็กโผล่เซอร์ไพรส์ สามีแห่งชาติของสาวๆ หลายๆ คน อย่างแท่งศักดิ์สิทธิ์ที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานแสนนาน มีผลงานโดดเด่นจำนวนมาก และบอกได้ว่าไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี ก็ยังหล่อเหลาเอาเรื่องไม่เปลี่ยน แต่วันนี้เราจะพาไปส่องภาพนักร้องสาวที่บุกเซอร์ไพรส์ป๋าแท่งจนเสียอาการกลางรายการ ซึ่งก่อนถูกเซอร์ไพรส์นุ้ยสุจิราได้เผยสเปคของป๋าแท่งว่า เป็นผู้หญิงที่เหมือนสสาร รูปทรงเปลี่ยนไปได้ เซ็กซี่แต่เรียบร้อย ผิวสีน้ำผึ้ง ในกองละครมีด้วย เวลาน้องคนนี้เข้ามาก็จะชุ่มชื่นหัวใจ กระชุ่มกระชวยขยันทำงานไม่บ่นสักคำ น้องคนนี้คือ มิ้วส์ อรภัสญา พอน้องมาก็สวัสดีครับน้องมิ้ว สายตากลุ้มกลิ่ม ต่างจากที่มองนุ้ยเลย ต่อมาน้องมิ้วก็ได้โผล่มาเซอร์ไพรส์กลางรายการ ร้องเพลงมาจีบให้จบ จนป๋าแท่งเสียอาการบอกว่าเซอร์ไพรส์มากเลยทีเดียว ซึ่งน้องมิ้วคือนักร้องสาวที่มีความสามารถรอบด้าน ทั้งเรื่องการร้องการเต้น แถมยังเป็นศิลปินจิตอาสาให้กับมูลนิธิปอเต็กตึงอีกด้วย นอกจากผลงานเพลงที่มีให้แฟนคลับได้ติดตามแล้ว ก็สามารถติดตามได้จากอินสตาแกรมของเธอด้วย ซึ่งจะน่ารักทำให้ป๋าแท่งเขินหนักมากขนาดไหนไปชมกันเลยจ้า